พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ผ้ายันต์ค่ายกลสุดอาถรรพ์หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ผ้ายันต์ค่ายกล หรือผ้ายันแดงอันร้ายกาจของอวรกยักษ์ ยักษ์ท่านนี้มีบันทึกอยู่ในพุทธประวัติ อยู่ในบทสวดพาหุง ห้องที่สองที่ขึ้นต้นว่า มาลาติเล ในประวัติกล่าวว่าท่านสิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ ได้รับพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ ให้อนุญาตจับสัตว์หรือมนุษย์ที่เข้ามาบริเวณต้นไทรกินได้ ท่านก็จับสัตว์และมนุษย์มากินเป็นเวลาหลายปี จนพระพุทธเจ้าเล็งญาณแล้วเห็นว่าสามารถโปรดได้ พระพุทธเจ้าจึงเสด็จมาที่ต้นไทรนี้ อาฬวกยักษ์ใช้ฤทธิ์ต่างๆทำร้ายพระพุทธเจ้าไม่ได้ สุดท้ายใช้ผ้าพันคอสีแดงที่มีฤทธิ์มาก ว่ากันว่าถ้าโยนขึ้นไปในอากาศ ฝนจะแล้ง 12 ปี ถ้าโยนลงดิน จะทำให้ต้นไม้ตายแห้ง 12 ปี แล้วถ้าโยนลงในน้ำ จะทำให้น้ำแห้งขอด ถ้าโยนขึ้นภูเขา ภูเขาจะพังราบ แต่เมื่อใช้กับพระพุทธเจ้ากลับทำอะไรพระองค์ไม่ได้ เหตุที่พระพุทธเจ้าไม่ยอมใช้ฤทธิ์กับอาฬวกยักษ์ เพราะทราบว่ายักษ์ตนนี้มีนิสัยกระด้างกระเดื่องมาก ถ้าใช้ฤทธิ์ปราบก็จะยอมแค่ชั่วคราว พระพุทธเจ้าจึงใช้ขันติบารมี ปราบอวรกยักษ์ เปรียบเหมือนบิดาปราบลูก ใช้ความเมตตาความเข้าใจ จนอาฬวกยักษ์ใจอ่อน ยอมฟังธรรมของพระพุทธเจ้า จนสำเร็จเป็นโสดาบัน ในทางไสยศาสตร์ ทั้งคาถาอาวุธสี่ อาวุธห้า ล้วนกล่าวถึงอาวรกยักษ์กับผ้าพันคอสีแดง วิชาผ้ายันต์ค่ายกล ผู้ที่สร้างทีแรก และมีชื่อเสียงโด่งดังคือ หลวงพ่อเฒ่า วัดค้างคาว จากข้อมูลอาจารย์เท่าสุพรรณกล่าวว่าเป็นผ้ายันที่แพงที่สุดในโลก เพราะมีคนตัดแบ่งมาขาย อักขระตัวหนึ่ง ราคา 100 บาท ในปีพุทธศักราช 2460 เงิน 100 บาทในสมัยนั้น น่าจะเทียบเท่ากับเงินหลายหมื่นในสมัยนี้ และดูในผ้ายันทั้งหมดมีกี่ตัว ที่คนกล้าสู้ราคา เพราะแม้แต่ตัดแบ่งออกมา แล้วมีคนนำลองไปยิงก็ยิงไม่ออก หลวงพ่อกวยท่านไม่ทันหลวงพ่อเท่า แต่ท่านได้ตำรามา จึงทดลองทำดูบ้าง แต่แปลกที่ท่านไม่ยอมใช้ผ้าแดง คงกลัวอาถรรพ์จะแรงไป ตอนออกผ้ายันมาใหม่ ก็มีคนนำไปลองยิงเหมือนกัน แต่ยิงไม่ออก ผ้ายันค่ายกลจะมีขนาดใหญ่มาก คนจึงไม่นิยมพกพา ประสบการณ์จึงมีน้อย ไม่เหมือนผ้ายันแบบอื่นของท่าน เช่นผ้ายันแปดทิศ คนพกไปรบที่ลาว ประสบการณ์เล่าขานจนเล่าไม่หมด มีครูอยู่คนหนึ่ง ถูกฟ้องร้องด้วยคดีเช็ค และคดีอื่นอีก พยานหลักฐานแน่นมาก วันที่เขาจะขึ้นศาล เหลือบไปเห็นผ้ายันต์ค่ายกล จึงหยิบมาอธิษฐานนึกถึงหลวงพ่อกวย และจึงหยิบมาเช็ดหน้าเช็ดตา พอฟังคำพิพากษาทำให้ตนเองงงมาก ศาลตัดสินยกฟ้องคดีเฉย มีอีกคนหนึ่งได้เช่าผ้ายันต์จากวัดมา ได้เผลอทำตกพื้น วันนั้นทั้งวันบ้านเขามีแต่เรื่องทะเลาะกัน เพราะผ้ายันต์ค่ายกลมีข้อห้ามอยู่สองอย่างคือ ห้ามเอาไปตีหัวคน และห้ามทำตกพื้น และนี่ก็คืออานุภาพของผ้ายันต์ค่ายกลที่หลวงพ่อกวยท่านสร้างมา ลูกศิษย์ลูกหาที่มีต่างหวงแหนกันมาก ปัจจุบันหายากมาก และมีราคาค่อนข้างสูงด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่